ต่อให้จำผมไปขนาดไหนคือคือฟังผมอะตัวเองแจ้งแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ คือคือจำของอาจารย์วิทย์พูดได้หมดแหละแล้วตัวเองก็หมดตัวตนแล้วมันพูดได้แต่มันไล่ฐานไม่ได้ เออ เพราะว่า ผมมาแจ้งทั้งโลกอะอะเราแจ้งในตัวเองใช่ไหมล่ะเราจะไปไล่ฐานคนอื่นได้ไง ผมถึงบอกผมไล่ฐานได้คนเดียวเท่านั้นเองไล่ฐานปรับสภาพเพราะผมจะรู้เลยว่า ผมยังไงผมจะ ไอเนี้ย เพราะว่าถ้าสมมุติเราเป็นลูกศิษย์เนี่ยต่อให้เรารู้ใช่ไหมเราเข้าใจเราหมดสิ้นสงสัยแล้วเราก็พูดได้แต่เราไล่ฐานไม่ได้อะไม่รู้จะ ยังไง คือมันในตัวเองมันแจ้งจางปางอยู่ เออ แต่ผมเนี่ย ผมแจ้งตัวเองแต่ผมเห็นระบบทั้งหมดไง ตรงนี้แหละ คือเห็นระบบทั้งโลกอ่ะแต่ผมผมคุยไปผมจะรู้ของผมเอง คือลูกศิษย์ที่นี่มันเห็นแต่ระบบตัวเอง แต่เวลาระบบคนอื่นมันมองมันไม่รู้จะบอกยังไงจะไล่ไปยังไงใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องยาก
ครับ
คือเผยแพร่ช่วยได้เหมือนสมัยพุทธกาลน่ะ
ใช่
สาวกของพระเจ้าก็ไปช่วยใครไม่ได้แต่อธิบายได้
แล้วก็บอกมาหาพระพุทธเจ้าอืม
เออแต่ต้องมาหาพระเจ้า อืมเกินวิสัยของสาวกอ่ะ
เออ
สาวกก็มีแค่
<clears throat> ตามอ่ะ
เออคือมีคือไปเผยแพร่ทำได้แต่จะไปช่วยให้เขาหลุดพ้นมันมันเป็นเรื่องยาก
อืม
มันไล่ฐานไม่ได้อะไล่ฐานไม่เป็นอะไล่ฐานของตัวระบบมันอะไล่ระบบไม่เป็นอะอะผมไล่ระบบเป็นก็เหมือนก็เหมือนเราไปเรียนทฤษฎีช่างใช่ไหมรู้แล้วแต่มันไม่เหมือนช่างที่ไล่ระบบไประบบเขาเขามีประสบการณ์อ่ะ
ทำจริงอ่ะปฏิบัติจริง
เออ เออผมต้องบอกไง มันมันไล่ไม่ได้ ตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นเรื่องยาก ไม่ใช่ว่าโอ้ยรู้แล้วก็ไปสอนคนนะมึงเอาความจำไปยัดให้เขานะถ้าเขา ถ้าเขาชมมาเนี่ยตัวเองไปยึดหรือเปล่าล่ะถ้าหมดจริงๆมันไม่เอาอยู่แล้วอ่ะ มันมันไม่ได้สอนให้คนจำใช่ไหมต่อให้ต่อให้เขารู้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามึงยังไม่ใช่อ๋อเขาเข้าใจอย่างนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่ายังไม่ใช่ มันแค่ความเข้าใจไงเข้าใจทางมโนอ่ะคิดเอาอ่ะ อืมตรงนี้มันเลยเป็นเรื่อง เรื่องยากที่
ละเอียดอ่อน
อืม
อืม พวกเนี้ย มันต้องเขาเรียกว่าพูดแล้วพูดไม่ให้คนวน
อืม
หรือพูดให้คนวนได้ และพูดให้เขาออกได้
อืม อืม
อย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีความจริงในสิ่งที่พูดอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องปรุงแต่งขึ้นมา เพื่อให้เขาสะท้อนกลับไง
นี่แหละ ลูกศิษย์ลูกหาที่สว่างแล้วสามารถพูดได้
อืม
แต่ว่าไปไล่ฐานเขาไม่ได้พอไปช่วยจริงๆจะไปปลดล็อกไปอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้
คือพูดให้เกิดสัมมาทิฏฐิรู้ถูกก่อน
ครับ
เห็นถูกต้องให้อาจารย์ เออต้องชี้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยต้องให้อาจารย์วิทย์ถึงจะชี้ได้ตรงเนี้ยไม่เชื่อลองดูไอ้ตรงเนี้ยใครก็ได้
อย่าไปลองเลย
เออ
ไม่ได้หรอก
คุณพูดไปเนี่ย โอ้โหพูดไปเขาไม่รู้เรื่องของคุณหรอก เพราะคุณเอาไอ้เอาสิ่งปรุงแต่งพูดไปแต่ไม่พอเขาเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่ไงเขาไม่เห็นไง แต่ทีนี้การที่จะทำให้คนมีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย มันเป็นไปมันยากไงคือเราไล่ฐานไม่เป็น นึกออกไหมฮะมันต้องให้พุทธะเท่านั้นเนี่ยที่เขาเห็นทั้งแจ้งทั้งระบบ เราแค่เห็นแจ้งในตัวเอง